Hi สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับคลับคนอยากสวยกับซูซานไนท์นะคะ วันนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าเป็นท่าที่ 10 แล้วปิดฉากความสวยผอมเพรียวกระชับได้รูปนะคะ รับรองได้ว่านะคะท่าที่ 10 นี้เป็นท่าปิดฉากของเราแล้ว ที่สำคัญย้ำและเน้นนะคะ ที่ซูซานสอนมาทั้งหมด บอกมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ท่าที่ 1 จนถึงท่าที่ 10 ณวันนี้เนี่ยนะคะ ต้องทำทุกวันนะคะ 10 ท่าต่อวัน ติดต่อกันนะคะ 14 วันหรือ 2 สัปดาห์เท่านั้นจะสามารถทำให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีรูปร่างที่กระชับเข้ารูปนะคะ มากไปกว่านั้นสุขภาพดีขึ้นบุคลิกดีขึ้นนะคะ กับ 10 ท่ามหัศจรรย์ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อวันกับพื้นที่เล็กๆ ที่เราจัดให้กับตัวเองนะคะ ที่สำคัญตั้งใจค่ะ 14 วันเท่านั้นเห็นความเปลี่ยนแปลงกับรูปร่างของเรา เรามาปิดฉากความสวยและรูปร่างของเราในวันนี้กับท่าที่ 10 กันดีกว่าไปเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะท่าที่ 10 นะคะ ขออนุญาตนอนรอ เพราะว่าปิดฉากความผอมความสวยความ ใสเลยนะคะ คือมันได้ทั้งเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ได้ในเรื่องของแบบว่ารูปร่างที่สำคัญเนี่ยนะคะ อุ้ยตายละหน้าท้องเริ่มมีความรู้สึกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะว่ามันกระชับ แล้วก็มีซิทแพคขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว อย่าลืมนะคะ 10 ท่านะคะ ต่อวันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง 14 วันติดต่อกันคือ 2 สัปดาห์แค่นั้นเอง เราก็จะได้รูปร่างดีๆแบบนี้ เอาละปิดฉากกันดีกว่ากับท่าที่ 10 ค่ะ ท่านี้เนี่ยนะคะ นอนนะคะ เรานอนอย่างนี้ก่อน นอนนะคะ นอนอย่างเงี้ยนอนตรงๆนะคะ แล้วก็ยกศอกขึ้น อย่าลืมนะคะ ต่อท่านี่นะคะต้อง 3 เซตเซตหนึ่งคือถอนหายใจออก 8 ครั้งนะคะกำหนดหายใจเข้าออกเนี่ย8 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จับเอวนี่นะคะ ตรงนี้ศอกเอาประมาณหน้าอกตั้งฉากนะคะ แล้วเราก็ยกขึ้น ยกขึ้นนะคะ ทรงตัวดีๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เบรก พัก ทำแบบนี้ 3 ครั้งต่อข้าง นี่ข้างที่ 1 นะคะ อย่าเพิ่งสลับข้างนะคะ เราจะได้ไม่สลับไปสลับมา ทำข้างนี้ให้ครบ 3 เซตเลยนะคะ แล้วก็เริ่ม มาอีกข้างหนึ่งข้างนี้ข้างขวา อาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่เราก็ลองทำ ถ้าเราทำ10ท่าจบแล้วนะคะ ให้เพื่อนทุกคนทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะคะกำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะ ทิ้งเอาไว้เหมือนเราเล่นโยคะเลยนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ วันนี้นะคะคลับคนอยากสวยกับซูซานไนท์ปิดฉากความผอมนะคะ กับ 10 ท่ามหัศจรรย์ให้กับ เพื่อนๆทุกคนเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะทำทุกวันนะคะวันละ 10 ท่า ติดต่อกัน 2 สัปดาห์ ผอมเพรียว สวยเลิศเชิดหยิ่งเป็นของเรานะคะซิกแพคแบบคุณผู้ชายก็สร้างได้นะคะ กับคลับคนอยากสวยกับซูซานไนท์เอาละค่ะ 10 ท่านี้นะคะซูซานขอฝากให้สำหรับเพื่อนๆ แต่ที่แน่ๆ ครั้งหน้านะคะซูซานจะเอาเคล็ดลับนะคะในเรื่องของเครื่องดื่มค่ะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราสามารถนะคะมีสูตรนี้นะคะง่ายมากทำเองได้ แล้วเพื่อนๆทุกคนนะคะทำแบบนี้นะคะในระหว่างที่อยู่โปรแกรมเนี่ยนะคะ2 สัปดาห์ 14 วันเนี่ยรับรองว่านะคะได้ทั้งเรื่องของสุขภาพ ได้ทั้งเรื่องระบบขับถ่าย ได้ทั้งเรื่องของความกระชากวัยก็คือดูอ่อนเยาว์นะคะ มากไปกว่านั้นได้ในเรื่องของรูปร่างด้วย เอาเป็นว่าติดตามชมนะคะ กับคลับคนอยากสวยกับซูซานไนท์ในเคล็ดลับเครื่องดื่มที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยนะคะ มีสุขภาพที่ดีระบบขับถ่ายที่ดี ขึ้นอย่างแน่นอน อย่าลืมติดตามนะคะ
หากคุณมีปัญหาอ้วนทั้งตัว ปัญหาน้ำหนักส่วนเกิน แขนใหญ่ ขาใหญ่ หน้าท้องใหญ่ บาโคนี่ขอนำเสนอโปรแกรม สวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว เพียง 25 วัน ราคาเพียง 899 บาทเท่านั้น ท้าพิสูจน์แล้วโดยคุณแม่ลูกสองจากน้ำหนัก 68 กิโลกรัม พิสูจน์กับโปรแกรมสวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว เพียง 25 วัน ก็พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ โดยน้ำหนักลดลงเหลือเพียง 45 กิโลกรัม และผลลัพธ์จากผู้ใช้จริงคนที่ 1 จากน้ำหนัก 70 กิโลกรัม เหลือเพียง 45 กิโลกรัม คนที่ 2 จากน้ำหนัก 60 กิโลกรัม เหลือเพียง 40 กิโลกรัม คนที่ 3 หน้าท้องแบนราบอย่างรวดเร็ว พิสูจน์โปรแกรมสวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว 25 วัน เพียง 899 บาท จัดส่งทั่วประเทศ โทร 1794 บาโคนี่ฮอตไลน์